สวัสดีครับผมติวเตอร์ก๊อฟนะครับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับหลักสูตรและวิธีการสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับพศสองห้าหกสี่นะครับก็คือเป็นหลักสูตรนะครับที่เราอ้างอิงนะครับในปีหกสี่นะครับเพื่อที่จะใช้สอบนะครับในปีหกหกถึงปีหกเจ็ดนะครับในสนามใหญ่นะครับ เราก็จะมาดูว่าในปีหกสี่เนี่ยมี วิชาอะไรบ้างนะครับที่เราต้องอ่านสอบนะครับในส่วนของภาคกแล้วก็ในส่วนของภาคขนะครับวันนี้เราก็จะมาดูในส่วนของภาคกก่อนนะครับสำหรับในส่วนของภาคกนั้นครับก็จะมีวิชานะครับ แบ่งออกเป็นนะครับ คะแนนเต็มนะครับหนึ่งร้อยคะแนนนะครับก็จะมีทั้งหมดนะครับสี่หัวข้อ นี่นะครับสี่หัวข้อนะครับ ที่เราต้องใช้อ่านนะครับเผื่อท่านนะครับจะเตรียมตัวนะครับในการสอบนะครับปีหกหกถึงปีหกเจ็ดนี้นะครับซึ่งจะมีการสำรวจนะครับอัตราว่าง ไปแล้วนะครับแล้วก็มีการสำรวจเพิ่มเติมตลอดนะครับแล้วก็จะมาเตรียมตัวกันนะครับสำหรับท่านที่เตรียมตัวสอบท้องถิ่นนะครับโดยเราจะหลักสูตรตรงนี้นะครับจะอ้างอิงในปีหกสี่นะครับแนบท้ายประกาศ คณะกรรมการกลางการสอบแข่งขันพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับลงวันที่เก้ากพ หกสี่นะครับ ในส่วนนะครับภาคความรู้ความสามารถทั่วไปนะครับภาคกนะครับคะแนนเต็มนะครับหนึ่งร้อยคะแนนนะครับก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับทั้งหมด นะครับสี่จุดนี้นะครับสี่จุดนี้นะครับก็ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม และ หนึ่งจุดสี่ นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับก็คือความ สามารถนะครับในการศึกษาวิเคราะห์และสรุปผลสามสิบคะแนนนะครับ หนึ่งจุดสอง ก็คือความรู้พื้นฐานในการปฏิบัติราชการสามสิบคะแนน หนึ่งจุดสาม วิชาภาษาไทย ยี่สิบคะแนน หนึ่งจุดสี่ วิชาภาษาอังกฤษ ยี่สิบคะแนนนะครับ ก็รวมเป็นนะครับทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับก็จะเป็นในส่วนของความรู้ทั่วไปนะครับเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับ และก็จะมีนะครับนี่ครับสรุปเหตุผลทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมนะครับ แนวโน้มหรือความเปลี่ยนแปลงที่ เป็นไปตามข้อมูลหรือสมมติฐานนะครับแล้วก็ในส่วนของอ่ตัวเลขนะครับข้อมูลต่างๆการสรุปหาเหตุผลอุปมาอุปไมยนะครับการเชื่อมโยงคำ ข้อความรูปภาพ นะครับหรือการสรุปความตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ภาษาไทยนะ ภาษาไทยนั่นแหละครับ ภาษาไทยนะครับเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับแล้วก็ข้อสามข้อสี่ข้อห้าเนี่ยครับเป็นในส่วนของเลขนะ นะครับสรุปนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับภาษาไทยแล้วก็คณิตศาสตร์นะครับ ต่อไปนะครับข้อ หนึ่งจุดสอง ครับ วิชาความรู้พื้นฐานในการปฏิบัติราชการก็คือกฎหมายสิบเอ็ดฉบับ ที่เราต้องอ่านสอบ นะที่เราต้องอ่านสอบนะครับทุกตำแหน่งครับต้องอ่านสอบนะครับก็จะมีในส่วนของรัฐธรรมนูญนะครับปีหกสิบนะครับตอนนี้ก็จะมีการ เพิ่มเติมมาแล้วนะครับ มี รัฐธรรมนูญนะครับฉบับปีหกสี่ด้วยนะครับหกสี่ด้วยนะครับก็ต้อง มีการแก้ไขเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับต่อไปนะครับพรบแผ่นดินสามสี่นะครับอบจนะครับพรบอบจสี่สิบนะครับพรบเทศบาล สองสี่เก้าหกนะครับพรบสภา ตำบลและอบตสองห้าสามเจ็ดนะครับพรบระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยาสี่สองพรบกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่อบตสี่สองนะครับพรบระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นสี่สอง บ้านเมืองที่ดีครับสี่หกพรบอำนวยความสะดวกปีสี่แปดระเบียบงานสารบรรณปีสองหกนะครับก็ให้ท่านติดตามนะครับกดติดตามนะครับ YouTube นะครับเดี๋ยวผมก็จะมา ไลฟ์สดนะครับเพื่อเตรียม ในการสอบท้องถิ่นสนามใหญ่นะครับในปีหกหกปีหกเจ็ดนี้นะครับซึ่งมีการสำรวจอัตราว่างไปแล้วนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นวิชาภาษาไทยครับตรงนี้ก็คือวิชาภาษาไทย นะครับก็คืออ่าตรงนี้ตัดออกนิดหนึ่งนะครับนะอ่าก็สรุปความนะครับสรุปความก็คือภาษาไทยนะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับ มันจะมาอยู่ตรงนี้ครับ หนึ่งจุดสาม เนี่ยครับก็คือวิชาภาษาไทย นะครับเป็นการตีความนะครับการขยายความนะครับข้อความสั้นนะครับหรือบทความนะครับการสะกดคำนะครับการแต่งประโยคและคำศัพท์การเรียงข้อความนะครับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของวิชาภาษาอังกฤษ นะครับการใช้คำศัพท์นะครับสำนวนโครงสร้างของประโยคนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นหลักสูตรและวิธีการสอบแข่งขันนะครับที่เราอ้างอิงในปีหกสี่นะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวไว้อ่านสอบนะครับในปีหกหกนะครับและก็หกเจ็ดนี้นะครับในสนามใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ